ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อา
แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ไกลไกล ย่อมเป็นของเราชาติไทย เลือดไทยไหลลงลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี
สวัสดีครับพชรพลเจริญภักดีครับ ก็ เมื่อเดือนที่แล้วไปฮ่องกงมานะฮะ ไปฮ่องกงมาเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของนายกยิ่งลักษณ์แล้วก็ คิดถึงวันแต่งงานของ ผู้นำประเทศไทยคือนายกอิงเนี่ยนะฮะแล้วก็ เป็นการขอบคุณ นายกทักษิณชินวัตรที่ก่อตั้งศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยคือ คือสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผม เผชิญศึกอะไรเยอะครับคือโชคดีที่มีลุงตู่แต่ว่าผมเผชิญศึกกับ ขุนนางกังฉินมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ต้นปีปลายปีห้าแปดก็เผชิญศึกเลยกับ ขุนนางกังฉินเพราะพรรคการเมืองที่น่ากลัวที่สุดคือพรรคข้าราชการประจำ บางคนบางจำพวก แผ่นดินไทยพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองครับ ราชวงศ์จักรี สถานาสถาปนาโดยพระหลวงรัชกาลที่หนึ่ง นะฮะสมเด็จพระเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ แล้วก็ หลายวันที่ผ่านมาหลายเดือนที่ผ่านมาได้เห็นความเคลื่อนไหวของซือแปทางการเมืองของประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คงฮ่องกงเขาเรียกนายกทักษิณว่า พญามังกรของเมืองไทยนะฮะนายกอิงก็เป็นลูกพญามังกรครับผมเนี่ยชื่นชอบ อาจารย์พีรพันธ์ และก็เลขาขิงครับผมก็ตามรอยอาจารย์พีรพันธ์และเลขาขิงเพราะว่า ประชาชนก็ไปเลือก อาจารย์พีเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกพรรคอื่นๆมาทุกพรรค และทุกพรรคก็ไปโหวตนายกอิงครับ แต่วันนี้เนี่ยจะต้องขอใช้ช่องทางนี้เรียนหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เรียนนายกทักษิณชินวัตร เสมียนประเทศไทยและสุดทางรักของประเทศไทยนะครับคืออย่างนี้ครับ สิ่งที่พูดต่อไปนี้เป็นนามสมมุติหมดนะฮะสมมุติว่ามีจังหวัดจังหวัดหนึ่งจังหวัดไหนไม่รู้นะฮะชื่อจีนบุรีครับ ผู้ว่าการจังหวัดก็ย้ายมาไม่กี่เดือนนะฮะ แล้วผมเองเนี่ยทำเรื่องรถเถื่อนรถหลุดมาเนี่ยเยอะคดียังไม่จบเลยเกือบเอาชีวิตไม่รอด จัดรายการที่สถานีบางช่องเช่น เนชั่นและท็อปนิวและช่องอื่นๆนะฮะรวมทั้งสมัยก่อนจัดจัดจานดำครับ ผมก็ไปพบขบวนการรถเถื่อนรถหลุด สวมรถที่จังหวัดจีนบุรีครับ และเครือข่ายนี้มาเช่าที่ของ คนที่ผม ผูกพันรักใคร่เหมือนญาตินะฮะก็ไปเจอต่อ เชื่อไหมครับจังหวัดนี้มีปลัดโสโครกนะฮะ มีนายอำเภอติ๊กต็อกครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยในรัฐสมัยลุงตู่นะฮะ มีพรบอำนวยความสะดวกต่อประชาชน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ แปลความว่าใครจะไปขออนุญาตใบอหนึ่งอหกคือก่อขึ้นต้องแจ้งให้ทราบครับแต่เครือข่ายนี้นะฮะ นางมารร้ายเนี่ย มาจากอุบลนะฮะ มีตะกรวด ตัวผู้ตัวเมียเป็นลูกเป็นผู้สืบสันดานขยายฐานจากธัญบุรี ไปอยู่ ที่จีนบุรีเมืองจีนเทานะฮะเมืองจีนเทาที่กำเริบเสิบสามในประเทศไทยบังคับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ให้ทำตามได้จังหวัดไหนผมไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมขอบคุณ นายกทักษิณคือให้ท่านอ้วนมาเป็นมทหนึ่งครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยที่ผมเจ็บปวดมาตั้งแต่ปลายปีห้าแปดทุกเรื่อง เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะฮะแม้กระทั่งเรื่องการจับด็อกเตอร์คนดังแล้วก็ สู้กับ สุนัขโสโครกหมาป่าจอมรีดไถ ในคราบของคนชั่วคนไม่ดี เพราะใครก็มีเงินไปซื้อเวลาได้ครับการทำสื่อต้องใช้เงินต้องใช้เงินสื่อเสรีไม่มีอยู่จริงครับ ผมถึงใช้ช่องทางนี้ทำสื่อผมมีใบอนุญาตสื่อพิมพ์ในมือมีทุกอย่างผมก็ นับแต่นี้ไป ผมจะทำสื่อเพื่อช่วยคนผมทำธรรมาภิบาลไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะฮะ สี่สองสี่สาม เนี่ย นายกทักษิณ เริ่ม ดำเนินการก่อตั้งพรรคไทยรักไทยนะฮะผม มีนักการเมืองน้ำดีเช่นท่านยิ่งพันธ์มนสิการเนี่ยนะฮะ ท่านสุชนชามพูนุชนะฮะ หรือแม้กระทั่งพี่น้อยอุดมศักดิ์อุชินเนี่ยผมได้รับความรู้เสร็จแล้วผมก็ เป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทยในยุคแรกๆนะฮะผมไปทำบุญที่ชินวัตรไหมไทย กับพี่ต่อยครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าๆนะฮะแต่วันนี้เนี่ยที่ต้องพูดเพราะว่าเรื่องราวของจีนบุรีเทาบุรีเรื่องรถเถื่อนรถหลุด เรื่องขายซากรถขายอะไหล่ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันพิสูจน์ได้โดยนิติวิทยาศาสตร์ครับการก่อสร้างอาคารต่างๆต้องมีการขออนุญาตจากนายกอบตในท้องที่นะฮะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันออกบ้านเลขที่นะครับ และในอำเภอ ติ๊กต็อก เขาลืมหน้าที่เขาครับใช้ ติ๊กต็อก แหกตาขบวนการเขานะฮะ ซึ่งขบวนการนี้นายกทักษิณมีข้อมูลครับ ผมไม่ได้หมายถึงไอ้พวก สุนัขขี้เลื้อนสุนัขจิ้งจอกที่หลุดมาจากคอกที่เขาถีบหัวส่งอันนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะหรือเรื่องไอ้พวกหากินกับชาวนาก็ดี เรื่องผู้นำชาวนาตะกรวดบางคน อันนี้คือความเลวร้ายในประเทศไทยที่จะกระจ่างใสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในยกที่นายกทักษิณกลับมาแล้วครับ คนไทยทั่วประเทศคงจะรับรู้เหมือนกับผมว่านายกทักษิณท่านกลับมาแล้วครับ ในยุคที่ท่านเป็นนายกเนี่ยผมเขียนจดหมายไปหาท่านนะฮะมีชั้นความลับ นายกทักษิณก็ให้พลเอกชัยศึกเกตทัศน์ โทรหาผมนะฮะพลเอกชัยศึกเกตทัศน์ก็ให้ดร.ป๋อง พีรพลในทศวิทย์ ดูแลผมทุกอย่างรวมทั้งทำใบพกปืนให้แต่ผมก็เป็นแหล่งข่าวปราบยาเสพติดในขณะนั้นครับ อันนี้คือความแหลมคมที่ชื่นชมนายกทักษิณในการปราบปรามยาเสพติดครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ย ผมมาปวดหัวครับผมไม่รู้ว่าร้านไหนเถื่อนร้านไหนไม่เถื่อนมันเต็มบ้านเต็มเมืองกัญชาเจอคนเจอเด็กเจอน้องเมาเหมือนหมาเมากัญชาหัวทิ่มหัวตำเมากระท่อมมากมายครับก็ฝากเรื่องยาเสพติด ฝากเรื่องกระท่อมต่างๆแต่ฝากเรื่องจีนบุรีครับ ฝากแก๊งรถเถื่อนรถดุดรถสวมนะฮะให้กระทรวงการคลังตรวจสอบภาษีของแก๊งนางมารร้ายและ ไอ้แสบบ้านสร้างครับ ไอ้แสบบ้านสร้างมีสมุนสามตัวนะฮะตัวหนึ่งเปิดร้านอยู่ธัญบุรีครับ แล้วก็ไอ้ตัวที่ธัญบุรีก็มีผู้สืบสันดานขยายฐานอยู่ที่จีนบุรีครับ ความจริงเรื่องราวในประเทศไทยมีมากมายวันนี้นายกทักษิณกลับมาแล้วก็ขอให้นายกทักษิณนายกอิงท่านอ้วนภูมิธรรม ยกเครื่อง ทุกอย่างดีอยู่แล้วนะครับแต่บางอย่างเนี่ย คลิปเสียงเงี้ยรั่วปรากฏเป็นสื่อผมก็จะไม่พูดตอนนี้แล้วนะฮะ วันนี้คือต้องขอบคุณ หนึ่ง นายกอิงชินวัตรที่ท่านมีสทรสุดทานรักของท่านคือนายกทักษิณ ขอบคุณนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรขอบคุณนายกเศรษฐาทวีสิน ขอบคุณพี่อ้วนภูมิธรรม เวชยชัยขอบคุณพี่เล็กที่เห็นความหล่อของพี่อ้วนครับ ครับวันนี้กับผมพัชระภูลเจริญภักดีคนดีแล้วก็พี่น้องในจังหวัดจีนบุรีบางคนขอฝากชีวิตไว้กับนายกทักษิณนะฮะเราต่อสู้กับคนไม่ดีคนชั่วหลากหลายเรื่องราว แม้กระทั่งเรื่องราว ที่ผ่านมาอดีตของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่มีการกลั่นแกล้ง คนในตระกูลชินวัตรซึ่งผมก็ต่อสู้มานะฮะต่อสู้มาซึ่งก็ไม่มีใครกล้าหรอกปีหกสี่ในปีที่ลุงตู่กำจัดคนชั่วกำจัด ขบวนการที่ไม่ดีที่ประเทศออสเตรเลียหรือนานาชาติเขาไม่เอาครับนานาชาติเขาไม่เอายาเสพติดครับ ก็สนับสนุนให้นายกทักษิณปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง สนับสนุนให้นายกทักษิณ จัดการกับฮุนเซนฮุนมาเน็ตอย่างเด็ดขาดครับก็ต้องขอบคุณนายกทักษิณที่มีความเมตตานะฮะแผ่เมตตาให้ตะกรวดเหี้ยสุนัขและหมาขี้เลื้อนนะฮะผมเองเนี่ยเรียนรู้เรื่องสุนัขขี้เลื้อนหมาจิ้งจอก มาจากนายกทักษิณ และนายกอิงครับวันนี้พี่น้องชาวจีนบุรี ขอให้ท่านนายกทักษิณกระซิบข้างหูพี่อ้วนภูมิธรรมตรวจสอบนายอำเภอติ๊กตอกกับปลัดโสโครกบางอำเภอที่ออกใบอหนึ่งอหก ใบอนุญาตค้าของเก่าครับให้แก๊ง ไอ้แสบ จีนบุรีและ อีชั่วธัญบุรีกับผู้สืบสันดานครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างความจริงก็คือ ประเทศไทยเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขครับ พระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองปกป้องปฐพีนะฮะในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยพระองค์ส่ง ส่งคนของพระองค์ไปเป็นไปครองกัมพูชาครับและ ให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามเรื่องราวของความจริง ความจริงคือประเทศไทยเป็น ราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะละเมิดจะแบ่งแยกไม่ได้ครับขอบคุณนายกทักษิณชินวัตรสุดทางรักของนายกอิงสุดทางรักของประเทศไทยและเป็น เสมียนประเทศไทยครับขอบคุณครับ
ว่าไปตามตามสิ่งที่ควรจะเป็น ถ้าเขา ทำอะไรที่มันนอกกติกา เราก็คงต้องดำเนินการบางอย่าง
ครับพระสองเนี่ยออกมาบอกว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดูเหมือนจะเป็น
อืมก็ก็ต้องว่าไปหนึ่งก็ต้องมีการประท้วงตามตามตามกติกา
ระเบิดใหม่ ครับ
แล้วก็สองเนี่ย เมื่อประท้วงเสร็จเนี่ย ก็มาต้องมาคุยกันสองฝ่าย
ท่านจะจากนี้ไปจะไม่มีการเจรจาด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีเลยครับเพราะว่า ก็กลัวอาเทพเหมือนกัน
เราถูกเขาลอบกัด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตัวให้มากที่สุด ถ้าระวังตัวไม่ได้ก็ต้องตาย นั่นคือสิ่งที่ผมทำความเข้าใจกับลูกน้องผมทุกคนที่ลงไป ไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยเรียกร้องสิทธิอะไรมากมายไปกว่านี้ กว่างานศพ กว่าพิธีศพ กว่าดูแลลูกเมีย ผมเจ็บปวดกว่าท่านเยอะนะ
ชีวิตคนใครก็รักผมเป็นทหารมาเก่า ลูกน้องทุกคนชีวิตเขา พาเขาไปรบ ผมถามว่าแล้วใครจะไป ไม่มีทหารใครจะไป ไม่มีทหารเกณฑ์แล้วใครจะไปรบถ้าเอาคนมาแล้วถึงเวลาเอามีรบมีสงครามแล้วจ้างเข้ามาแล้วไปรบผมถามจะกล้าไปรบไหม เขาต้องมาฝึกมาหัดใช้เวลาในการใช้ชีวิตกับทหารเพื่อเขามีกำลังใจในการสู้รบ
แผ่นดิ
อยู่ได้ด้วยเรา ภูเขาแม่น้ำทะเล ชีวิตอุทิศทุ่มเท เพื่อปกปักอธิปไตย ไม่กลัวตายไม่กลัวยากลำบากถึงพิการบาดเจ็บหนักแค่ไหน พวกเราไม่เคยท้อใจที่แลกกันไปคือบ้านเกิดเมืองนอนเราคือทหารผ่านศึก จับสาตาวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร เลือดเนื้อชีวิตยอมพลี ศักดิ์ศรีทหารผ่านศึก ทรนงมุ่งมั่นคือส่วนลึก ประจำใจพวกเราเสมอกัน กายพิการแต่ชีวิตยังอยู่ ยังต่อสู้ยืนหยัดชาติทหารเกียรติยศยามปลดประจำการทว่าวิญญาณนักรบไม่ปลดปลงด้วยพระบารมีล้นเกล้านำทางของเราอยู่มั่นคง อิ่มสุขใต้ล่าธงใต้รงยามโบกสะบัดเอกราชแห่งชาติไทยทหารผ่านศึกทุกวันนี้ซาบซึ้งพระบารมี อันยิ่งใหญ่ ทรงทุ่มเทเสียสละพระวรกายเป็นมิ่งขวัญกำลังใจตำรวจทหารไทยทุกเหล่าทัพ ยามศึกรบปกป้องภัยผ่านอริพ่ายเราทหารแกล่งกล้า ยามสงบร่างพิการจิตมั่น สู้ต่อชีวิตข้าไม่ท้อทรนง ด้วยพระบารมีล้นเกล้านำทางของเราอยู่มั่นคง อิ่มสุขใต้ล่าธงใต้รงยามโหกสะบัดเอกราชแห่งชาติไทยทหารผ่านศึกทุกวันนี้ซาบซึ้งพระบารมี อันยิ่งใหญ่ ทรงทุ่มเทเสียสละพระวรกายเป็นมิ่งขวัญกำลังใจตำรวจทหารไทยทุกเหล่าทัพ น้อมใจคำนับ ด้วยเกล้าวทหารผ่านศึก โลกได้จารึก คือผู้กล้าไม่ท้อทรนง
Became chairman. And after ten days of uh, testing.